โอ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว จนว่าแดดออกเปรี้ยงเปรี้ยง พ่อใหญ่นั่นมาไฮ่แต่เดิกๆ พุ้นน่ะ ลาวสิบ่หิวข้าวบ่น้อ ฟ้าวก่อน ฟ้าวก่อน โอ้ โอ้ เงิน อุ้ย ผู้ใดมาเฮ็ดเงินเหี่ยไว้นี่ อุ้ย นี่ใบหนึ่ง ว้าย มาเฮ็ดเงินเหี่ยไว้นี่ อุ้ย มีเงินร้อย เงินร้อยกับเงินซาว ว้าย เงินซาวบ่เอาดอก มันน้อย เอาเงินร้อยนี่ล่ะ ว้าย ฟ้าวไปก่อน ว้าย สมาโชคดีแท้มื้อนี้แหม
โอ้ ยายนี่สวยแล้ว มาแล้วเขามาส่งเถอะเนาะ หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว เก็บกล้วยเก็บหยังมาเบิดแล้วนี่ รอกินแต่ข้าวนี่ คือนั่นมาแต่บุนี่ โอ้ หิวข้าว หิวข้าว
อุ๊ย
เอา เอามาแล้วบ่
โอ้ย เอาเฒ่า จั่งใด๋ หิวข้าวบ่
โอ้ย จะหิวแล้วเนาะ มันคือนั่นมาแท้
โอ้ย รถยางรั่วก็ได้ย่างมายังว่าเฒ่า
เอาจอดไว้ไสล่ะ
พุ้นน่ะ ร้านฟันฝารถ
เอ้า
ยางรั่ว
บ่ยังไงมาส่งซั่นน่ะ
โอ้ย แต่ว่าบนความซวย ข้อยก็มีความโชคดีอยู่เฒ่า
เอ้า โชคดีหยัง
มึงดูเฒ่า เจ้าเห็นบ่เนี่ย เจ้าเห็นบ่ บนความโชคร้าย ข้อยก็มีความโชคดีอยู่เฒ่า บนความซวย เบิ่งดูเฒ่า เบิ่งดูเฒ่า เจ้าเห็นบ่นี่บ่เฒ่า หนึ่ง สอง สาม ใบร้อย
จะได้มาได้ไส
บนความซวย ข้อยก็มีความโชคดีอยู่เฒ่า ข้อยได้เหี่ย ข้อยเก็บได้
เฮ้ย คือดีแท้
ข้อยเก็บได้อยู่พุ้น ทางเขามาทางไฮ่เนาะพุ้นน่ะ
อี คือดีแท้
จั่งมันข้อยโชคดีเนาะ เบิ่งดูเนี่ย
โอ้ ได้บักหลายเลย
ได้หลายเลย มีเงินร้อย เงินร้อยอยู่สามใบ มีเงินซาวอยู่สามใบ ข้อยก็เอาใบใหญ่ๆ พี้ละเนาะ ข้อยก็บ่เอาละใบน้อยๆ หั่นน่ะ มันได้น้อย
เอา เจ้าคือบ่เอามาเบิด
เอามาหยังมันน้อยแหม สร้างซาวนี่แหม อันนี้มันได้ใบร้อยแหม ข้อยโชคดี ข้อยก็เอาใบใหญ่ซั่นตั๊ว ข้อยก็บ่เอาละใบน้อย
โอ้ย เจ้าก็ยังมันปึกเนาะ ฟ้าวไปเอามา มันยังบ่ละบาด บ่อนเขาเอาเบิดแล้วบ่
ว้าย
แหม จะถือมาเบิด
เอ้า แม่นซั่นบ่เฒ่า
ไป ฟ้าวไปเอา
ว้าย อีหลีติ
โอ้ย ก็เอามาเบิด ตอนนี้ค่าเบิดแหม
ว้าย ว้าย ข้อยลืมข้าว
เด็กน้อยเอาแล้วบ่ปาน
โอ้ย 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 ข้อยไปเอาก็ได้ซั่นนะ
ไป เฒ่า ไป ไป โอ้ย น่าจะมาเบิด โอ้ย ก็ยังว่าปึกกระดอกกระเดี้ย ถือมาเบิดกะบ่เนาะ เฮ้ย เอามาแต่ใบร้อยมัน น่าจะเอามาเบิด ไป ไป ฟ้าวไปเอา ฟ้าวไปเอา เฮ้ย มาสร้างว่าแต่เงินคนหลายได้บาดนี่ มันสิยังบ่ละบาดนี่ โอ้ย คนหยังว่าปึกกระดอกกระเดี้ย ฟ้าว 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 มันจะบ่ทันเขา